สวัสดีครับผมมันพินครับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็อยู่ที่เมืองดาลัดนะครับหรือออกเสียง แบบเวียดนามว่าดาลาดนะฮะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบ ประจำเมืองนะครับอยู่ตรงกลางเมืองเลย ก็เกิดจากการกั้นน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็กลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่เป็นน้ำกินน้ำใช้ของตัวเมืองมาตั้งแต่สร้างเมืองนะครับเมืองดาลัดนี่ สร้างโดยฝรั่งเศสนะครับเพื่อให้เป็น ศูนย์กลางลักษณะที่พักตากอากาศนะครับของเจ้าอาณานิคม ด้านนู้นจะเป็นวงเวียนน้ำพุนะครับ แล้วก็ทางไปตลาดตัวเมือง ด้านนี้จะมีเห็นเป็น หอคอยนะครับเหมือนหอไอเฟลนะครับที่ปารีส นี่เป็นหอโทรคมนาคมนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนี้ก็คือ ยาเธอก้อนกานะฮะก็คือ โบสถ์ไก่นะฮะ เป็นโบสถ์แคทอลิกนะฮะ ใครที่มาเที่ยวเมืองดาลัดนะครับก็เดินเล่นชมวิวนะครับ อากาศตอนนี้เย็นสบายมาก เรียกว่าหนาวเลยครับประมาณสิบกว่าองศา ฮะสำหรับคนไทยอย่างเราเป็นเมืองร้อนอย่างนี้หนาวเลย ก็ตรงตามที่ฝรั่งเศสเขาสร้างเมืองขึ้นมา เพราะว่า จะได้สัมผัสอากาศหนาวครับสมัยก่อนนี่ เอ่อไม่มีเครื่องปรับอากาศ ใครมีสตางค์รวยแค่ไหนก็ไม่มีอากาศเย็นนะครับสำหรับถ้าอยู่เมืองร้อน ก็เลยต้องมีเมืองลักษณะอย่างนี้นะครับ มีหนุ่มสาวเขาก็ ไปถีบเรือหงส์กันนะครับเล่นกันในทะเลสาบนะฮะ ตอนนี้เป็นตอนบ่ายครับประมาณบ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงเย็น ครับผมก็เอาวิวทะเลสาบ เมืองดาลัดมาให้เห็นกันนะฮะ นอกจากเรือหงส์แล้วด้านนู้นนะครับ ก็จะมี ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ เป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับอยู่ริมทะเลสาบสำหรับใครที่จะกินลมชมวิว นะครับ ริมน้ำก็ตามสะดวกครับ ส่วนตรงริมทะเลสาบเองเนี่ย มีต้นสนสูงนะครับ มันก็จะมีขอบ เป็นเหมือนม้านั่งนะครับ สามารถนั่งเล่นดูลมชมวิวได้ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เมืองไทยไม่มีครับ คือเมืองเราเนี่ย ไม่มีลักษณะที่เป็นเมืองภูเขานะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่เป็นภูเขาก็จะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติทั้งหมดนะครับก็เลยไม่มีเมืองที่ลักษณะเป็นเมืองภูเขาอากาศเย็นนะฮะ มาดาลัดก็เที่ยวได้สะดวกครับ ซื้อตั๋วมาโฮจิมินห์ซิตี้นะครับแล้วก็ หาสายการบินในประเทศนะครับอาจจะเป็นเวียดนามแอร์ไลน์หรือแม้กระทั่งกับเวียดเจ็ตแอร์นะครับก็มีราคาถูกๆหลายเจ้านะครับ สามารถบินตรงโฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็ต่อมาที่ดาลัดได้เลย บรรยากาศยามเย็นนะครับมี คนก็กำลังตกปลาครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันสวัสดีครับ